นักสืบหนุ่มที่เพิ่งย้ายมาที่เมืองนี้ชื่อธีรัตน์เขามาจากกรุงเทพเพื่อหนีจากการทำงานที่ซับซ้อนในเมืองใหญ่ เขาหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตที่เงียบสงบในเมืองที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์อาชญากรรม แต่ไม่ทันไรเขาก็ได้รับมอบหมายให้เข้ามาสืบสวนคดีฆาตกรรมที่ไม่ธรรมดาในเมืองนี้ ธีระรู้สึกว่าอาชญากรรมในเมืองนี้ไม่เหมือนที่ไหนๆเขาเคยเห็นมาทุกสิ่งดูเหมือน จะปกติแต่กลับมีสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อยจะถูกต้องคดีฆาตกรรมทั้งสองเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันและไม่มีร่องรอยของการบังคับหรือการต่อสู้เขามั่นใจว่าเบาะแสที่เขามีจะต้องพาไปหาคำตอบได้แต่ก็ไม่ง่ายเลย เขาเริ่มสืบหาข้อมูลจากตำรวจในเมืองและได้พบว่าสมบัติและวิทูลทั้งสองมีความเชื่อมโยงกันที่ซ่อนอยู่ลึกๆทั้งคู่เคยทำงานในที่เดียวกันมาก่อนทั้งสองมีความสัมพันธ์ ที่ไม่เปิดเผยและมีบางสิ่งในอดีตที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ยากจะลืม ธีระเริ่มพิจารณาว่ามีบางคนในเมืองอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เขาตัดสินใจไปเยี่ยมบ้านของสมบัติและวิทูลเพื่อหาคำตอบเพิ่มเติมในขณะที่เขาเข้าไปในบ้านเก่าของสมบัติเขารู้สึกถึงความมอเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอย่างในบ้านยังคงเหมือนเดิมราวกับเวลาไม่เคยเดินไปข้างหน้าธีระไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกแปลกประหลาดที่เขามีในตอนนั้นได้ เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองจากที่ไหนสักแห่งแต่เมื่อหันไปเขาก็ไม่เห็นใครมีเพียงความเงียบที่ครอบงำทุกอย่างในบ้านดูเหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่างซึ่งทำให้ธีระยิ่งรู้สึกสงสัยว่า เขากำลังสืบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เมื่ออาทิตย์เข้ามาทำการสืบสวนคดีที่เมืองเล็กๆเขาก็เริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดเมื่อเขานั่งอยู่ในห้องทำงานของเขาคืนนั้นก็มีเสียงกระซิบบางอย่างดังมาเบาๆทำให้เขาหันไปมองรอบๆห้องแต่ไม่มีใครอยู่เขากำลังคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความเครียดจากการทำงานหนักแต่สิ่ง ที่เกิดขึ้นถัดไปทำให้เขาไม่สามารถละเลยได้ ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังพิจารณาหลักฐานในคดีฆาตกรรมทั้งสองจู่ๆวิญญาณของสมบัติปรากฏขึ้นตรงหน้าเขามันดูเหมือนจะเป็นแค่ภาพลางๆที่จางๆแต่มีร่างสูงใหญ่ของชายผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขามันไม่ได้พูดอะไรออกมาในตอนแรกแต่สายตาของสมบัติที่มองมาเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างแก่เขา วิญญาณของสมบัติยื่นมือมาในอากาศและจู่ๆก็มีแสงสว่างออกมาจากร่างของเขาอาทิตย์ตกใจและรีบถามว่าคุณสมบัติคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรวิญญาณของสมบัติตอบด้วยเสียงที่เหมือนจะมาจากที่ไกลๆว่าคุณต้องตามหาความจริงในที่ที่ไม่มีใครคิดถึง ในคืนนั้นเองวิญญาณของวิทูลก็ปรากฏขึ้นโดยมีท่าทางที่ดูเหนื่อยล้าและเศร้าโศกเขาพูดกับอาทิตย์ว่ามีคนในเมืองนี้ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเขาคือคนที่เราต้องตามหาตัวจริงเมื่อวิทูลพูดจบวิญญาณของเขาก็ลอยหายไปในความมืด อาทิตย์เริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงระหว่างสมบัติและวิทูลและการปรากฏตัวของวิญญาณทั้งสองทำให้เขารู้ว่าเขากำลังจะได้คำตอบจากที่ที่ไม่คาดคิดเขาเริ่มตามล่าหาความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกในเมืองนี้และรู้ว่าเขาต้องใช้ทั้งสติปัญญาและความกล้าหาญในการไขคดีที่ไม่ธรรมดานี้ วิญญาณของสมบัติและวิทูลยังคงแนะนำอาทิตย์ไปในทุกขั้นตอนของการสืบสวนบางครั้งพวกเขาปรากฏตัวในเวลาที่เขากำลังคิดหาทางออกและทิ้งคำใบ้ที่ทำให้อาทิตย์เข้าใจมากขึ้นทุกทีถึงแม้ จะไม่มีวิญญาณเหล่านั้นพูดอะไรชัดเจน แต่พวกเขาก็สามารถทำให้เขาเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างน่าประหลาดใจอาทิตย์เริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับเขาทุกคืนหลังจากที่เขาทำการสืบสวนเสร็จเขามักจะฝันถึงเหยื่อทั้งสองสมบัติและวิทูลในฝันนั้นเขาจะเห็นพวกเขาปรากฏตัวในสถานที่แปลกประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนบางครั้งพวกเขาจะยืนอยู่ในที่มืดหรือบางครั้งก็ปรากฏตัวท่ามกลางแสงที่จางๆราวกับว่าพวกเขากำลังรอให้เขาเข้าใจอะไรบางอย่าง ในฝันหนึ่งสมบัติยืนอยู่ที่กลางป่าใหญ่สวมเสื้อผ้าของเขาเหมือนในวันสุดท้ายที่เขายังมีชีวิตอยู่สมบัติหันมามองอาทิตย์ด้วยสายตาที่เคลือบไปด้วยความเศร้าและความผิดหวังก่อนที่จะพูดขึ้นว่าอย่าเชื่อสิ่งที่เห็นในภายนอกทุกอย่างมีความลับซ่อนอยู่ถ้าคุณมองให้ลึกกว่านี้คุณจะพบความจริงที่ซ่อนอยู่พูดจบเขาก็หายไปในความมืด ในฝันอีกคืนวิทูลปรากฏตัวในห้องที่เหมือนจะเป็นห้องทำงานเก่าๆเขาดูเหมือนจะเหนื่อย และมีความเศร้าในแววตาเมื่ออาทิตย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นวิทูลพูดขึ้นอย่างอ่อนแรงว่า มันคือสิ่งที่คุณไม่เคยคิดถึงคนที่อยู่ใกล้ที่สุดคือคนที่อันตรายที่สุดอย่าให้ความสงบหลอกคุณเขาหยุดไปชั่วครู่ก่อนจะหายตัวไปจากฝันนั้น ทุกครั้งที่อาทิตย์ตื่นจากฝันเหล่านั้นเขารู้สึกว่า คำใบ้ที่ได้ยินในฝันมีบางอย่างที่เขาต้องหาคำตอบให้ได้เขาเริ่มเชื่อว่าความลับที่สมบัติและวิทูลพยายามบอกให้เขารู้มีความเชื่อมโยงบางอย่างกับคนในเมืองที่เขาสืบสวนอยู่ทุกคำใบ้ในฝันเหมือนจะทำให้เขาเข้าใกล้คำตอบมากขึ้น แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกสับสนมากขึ้นในเวลาเดียวกัน เขาตระหนักว่าเขาต้องติดตามเบาะแสที่ดูเหมือนไม่สำคัญแต่จริงๆแล้ว อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขคดีนี้ได้คำใบ้จากฝันของสมบัติและวิทูลดูเหมือนจะนำเขาไปในทิศทางที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อน แต่ความจริงจะเปิดเผยออกมาเมื่อเขาสามารถเชื่อมโยงสิ่งที่ได้ยินในฝันกับหลักฐานที่เขามีเมื่ออาทิตย์เริ่มขุดลึกลงไปในประวัติของเหยื่อทั้งสองเขาก็พบข้อมูลที่ไม่คาดคิดขึ้นมา ความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกในอดีตของสมบัติและวิทูลกลับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอำนาจ และการทุจริตที่ยากจะเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มคนบางกลุ่มในเมืองที่เคยมีอิทธิพลและใช้อำนาจในทางที่ผิด สมบัติและวิทูลเคยทำงานร่วมกันในบริษัทแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโครงการใหญ่ ที่มีมูลค่าเป็นพันล้านซึ่งบริษัทนั้นถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริต และโกงภาษีอย่างมหาศาลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของคณะทำงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมการใช้จ่ายของโครงการแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลับพบว่าโครงการนี้เต็มไปด้วยการล็อบบี้และการฉ้อฉลจากบางคนในวงการ ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงเริ่มซับซ้อนขึ้นสมบัติเริ่มรู้สึกผิดที่เขาเคยเกี่ยวข้องกับการทุจริต และเริ่มขุดคุ้ยหาความจริงเพื่อต่อสู้กับความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นในโครงการแต่ความพยายามของเขากลับนำไปสู่ภัยอันตรายจากคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย วิทูลที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็เริ่มกังวลเช่นเดียวกันเขาพยายามเตือนสมบัติ ให้ระวังตัวแต่ก็สายเกินไปเมื่อทั้งสองตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้มีอำนาจในเมืองซึ่งไม่ต้องการให้ความลับเรื่องการทุจริตนี้ถูกเปิดเผยออกมา อาทิตย์เริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นในจิตใจของเขาเมื่อเขาติดตามคำใบ้จากวิญญาณของสมบัติและวิทูล เขารู้ว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมทั้งสองไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการต่อสู้ที่ทั้งสองต้องเผชิญกับผู้ที่มีอำนาจเหนือพวกเขาและการเสียชีวิตของพวกเขาคือการปิดปากคนที่รู้ความจริงเกี่ยวกับการทุจริตที่เกิดขึ้นในเมืองนี้ สิ่งที่ทำให้อาทิตย์รู้สึกเจ็บปวดคือเขาตระหนักว่าไม่มีใครในเมืองที่รู้ถึงความจริงนี้เขาต้องขุดลึกลงไปในอดีตของผู้ที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของเมืองนี้ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังเดินทางเข้าสู่โลกที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อาทิตย์รู้สึกว่าคดีนี้เริ่มมืดมนและสับสนมากขึ้นทุกวันหลักฐานที่เขามีอยู่ดูเหมือนจะไม่เพียงพอในการไขคดีและในขณะที่เขาคิดหาทางออกใหม่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามเขามาทุกคืนหลังจากการสืบสวนเขามักจะหลับไปในสภาพที่เหนื่อยล้าแต่กลับพบว่า มีวิญญาณของสมบัติและวิทูลปรากฏตัวในฝันของเขาอีกครั้ง วิญญาณของสมบัติปรากฏขึ้นในห้องมืดที่ไม่มีแสงใดๆเขานั่งอยู่ที่มุมห้องและมองมาที่อาทิตย์ด้วยสายตาที่ทุ่มเทคุณต้องหาหลักฐานที่หายไปเขาพูดด้วยเสียงที่ดูเหมือนจะมาจากในใจของอาทิตย์เองบางสิ่งถูกซ่อนไว้ในที่ที่คุณไม่เคยคิดถึงจงมองให้ลึกขึ้น ในอีกคืนหนึ่งวิญญาณของวิทูลก็ปรากฏตัวขึ้นในที่ที่ดูเหมือน จะเป็นห้องเก็บเอกสารเก่าๆเขาบอกกับอาทิตย์ว่า มีบางอย่างที่ถูกเก็บไว้ในห้องเก็บหลักฐานบางสิ่งที่ไม่เคยถูกเปิดเผยและสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ถ้าคุณพบมันคุณจะได้คำตอบ อาทิตย์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาพลาดอะไรไปหรือไม่เขารู้สึกถึงความกดดัน จากวิญญาณทั้งสองที่คอยแนะนำเขาในทุกขั้นตอนแม้จะไม่มีคำพูดที่ชัดเจน แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในฝันของเขากลับเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีทิศทางที่จะไป ในวันถัดมาอาทิตย์ตัดสินใจไปที่ห้องเก็บหลักฐานของสถานีตำรวจเขาใช้เวลานานในการค้นหาหลักฐานที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดของห้องนั้นและในที่สุดเขาก็พบเอกสารชุดหนึ่งที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เมื่อเขาเปิดมันขึ้นเขาพบข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตที่ซ่อนอยู่ในโครงการที่ทั้งสมบัติและวิทูลเคยทำงานอยู่และมันยังบ่งชี้ถึงการมีส่วนร่วมของบุคคลบางคนที่มีอำนาจในเมืองนี้ เมื่ออาทิตย์จับเอกสารเหล่านั้นได้ความจริงเริ่มคลี่คลายขึ้นเขารู้ว่าเขาอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและสิ่งที่เขาค้นพบในตอนนี้จะช่วยให้เขาหาคำตอบจากการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะต้องเผชิญกับอะไรในตอนสุดท้ายของการค้นหาความจริงนี้อาทิตย์เริ่มรู้สึกว่าคดีนี้ยิ่งซับซ้อนและมืดมนขึ้นเรื่อยๆแม้เขาจะได้หลักฐานที่สำคัญแต่บางสิ่งก็ยังขาดหายไปสิ่งที่เขาไม่สามารถคาดเดาได้ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไม่สามารถเป็นพยานได้เนื่องจากพวกเขาเป็นวิญญาณที่เสียชีวิตไปแล้ววิญญาณของสมบัติและวิทูลไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อให้การหรือให้คำตอบที่ชัดเจนในโลกนี้ อาทิตย์ไม่สามารถพูดคุยกับทั้งสองโดยตรงเหมือนคนเป็นได้สิ่งที่เขาทำได้เพียงแค่ตามคำแนะนำจากวิญญาณที่มาปรากฏในฝันซึ่งบางครั้งก็ให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนหรือทิ้งคำใบ้ที่ต้องใช้เวลาหาคำตอบแต่เขารู้สึกว่าถ้าหากไม่มีวิญญาณทั้งสองที่ช่วยเหลือเขาคงไม่สามารถเดินหน้าคดีนี้ได้ ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังนั่งอ่านเอกสารที่เขาค้นพบ ในห้องเก็บหลักฐานวิญญาณของสมบัติปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาในลักษณะที่ดูไม่เหมือนเดิม เขาท่าทางจะเหนื่อยล้าและเศร้าโศกอย่างเห็นได้ชัดเขาบอกกับอาทิตย์ว่า เราไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนัก เพราะเราคือวิญญาณที่หลุดพ้นไปจากโลกนี้แล้ว แต่ถ้าคุณอยากรู้ความจริงคุณต้องตามหาคนที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเขาคือคนที่จะช่วยคุณได้ อาทิตย์รู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ในโลกของความไม่แน่ใจ แต่คำพูดของสมบัติก็ทำให้เขาตระหนักว่า เขาอาจจะต้องหันไปพึ่งพาผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อคลี่คลายคดีนี้ วันต่อมาอาทิตย์พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการที่สมบัติ และวิทูลทำงานเขารู้สึกว่า อาจจะมีใครบางคนที่ยังอยู่และสามารถให้ข้อมูลที่เขาต้องการแต่ปัญหาคือเขาต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น เพราะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริต ในโครงการนี้ก็อาจจะเป็นคนที่พยายามปกปิดความจริง ในขณะที่อาทิตย์คุยกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เกี่ยวกับคดีนี้เขาเริ่มเห็นเบาะแสบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ต้องสงสัย และการทุจริตที่เกิดขึ้นในอดีตแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์อะไรได้เขารู้ว่าเขาต้องหาหลักฐานที่ชัดเจนจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ในใจลึกๆเขากลับรู้สึกว่าเขากำลังถูกวิญญาณของสมบัติและวิทูลคอยคุ้มครองและช่วยเหลือ จากเบื้องหลังอาทิตย์เริ่มมีความรู้สึกว่าเขาเริ่มเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น เรื่อยๆหลักฐานที่เขามีอยู่บ่งชี้ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมทั้งสองอาจจะอยู่ในชุมชนเดียวกัน เมื่อเขาตามสืบข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้น เขาก็พบว่าในอดีตมีคนบางคนที่เคยมีความสัมพันธ์กับสมบัติและวิทูลก่อนที่ทั้งสองจะเสียชีวิตในคดีนี้ อาทิตย์เริ่มรวบรวมข้อมูลจากผู้คนในชุมชนและสังเกตเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ปกติจากบางคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชายคนหนึ่งชื่อปกรณ์เป็นเจ้าของร้านขายของชำในชุมชนเขาดูเหมือนจะรู้เรื่องราวของสมบัติและวิทูลมากเกินไปและมักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาแม้ว่าเขาจะพยายามทำตัวปกติและสนิทสนมกับคนในหมู่บ้านแต่ความสงสัยของอาทิตย์กลับเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งที่เขาสังเกตเห็นท่าทางของปกรณ์ วันหนึ่งอาทิตย์ตัดสินใจที่จะพูดคุยกับปกรณ์เพื่อหาคำตอบเขาพยายามคุยกับปกรณ์อย่างใจเย็น แต่ชายหนุ่มกลับแสดงอาการกังวลและพยายามเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาอยู่ตลอดเวลาเมื่ออาทิตย์ถามถึงสมบัติและวิทูลปกรณ์ก็ทำหน้ามีพิรุธและสั่งให้เขาหยุดพูดถึงเรื่องนี้โดยไม่ยอมให้รายละเอียดใดๆอาทิตย์รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เขาพลาดไป ต่อมาอาทิตย์ค้นพบจากการสืบสวนว่าในอดีตปกรณ์เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทั้งสมบัติและวิทูลในตอนที่พวกเขาทำงานร่วมกันในโครงการใหญ่ปกรณ์เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการทุจริตต่อในโครงการนั้นแต่หลังจากที่ทั้งสองเริ่มค้นพบความผิดปกติในโครงการและพยายามเปิดเผยมันเขากลับหันมาทำทุกวิธีทางเพื่อปิดปากพวกเขา ข้อมูลที่อาทิตย์ได้มาเริ่มชัดเจนขึ้นและเขารู้ว่า เขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าปกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมสมบัติและวิทูลอย่างไรแม้ว่าปกรณ์จะพยายามหลบหลีกและปิดบังความจริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาทิตย์พบในระหว่างการสืบสวนทำให้เขาเชื่อมั่นว่าความจริงอยู่ใกล้แค่เอื้อมเขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบหายไปเด็ดขาดอาทิตย์รู้สึกว่าเขากำลังเดินทางไปในทิศทางที่ถูก ข้อมูลที่อาทิตย์ได้มาเริ่มชัดเจนขึ้นและเขารู้ว่า เขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าปกรณ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมสมบัติและวิทูลอย่างไรแม้ว่าปกรณ์จะพยายามหลบหลีกและปิดบังความจริงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาทิตย์พบในระหว่างการสืบสวนทำให้เขาเชื่อมั่นว่าความจริงอยู่ใกล้แค่เอื้อมเขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เงียบหายไปเด็ดขาดอาทิตย์รู้สึกว่าเขากำลังเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่เขายังขาดคำตอบที่ชัดเจนการสืบสวนในช่วงหลังๆทำให้เขาคิดว่าเขาต้องใช้วิธีที่แตกต่างออกไปและในที่สุดก็ได้คำแนะนำที่สำคัญจาก หากวิญญาณของสมบัติและวิทูล ในคืนหนึ่งขณะที่อาทิตย์กำลังนั่งทบทวนหลักฐานในห้องทำงานวิญญาณของสมบัติปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งท่ามกลางความมืดมิดของห้องเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาดูเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างอาทิตย์จับความหมายจากสายตานั้นได้เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาที่จะเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ ในฝันที่ตามมาวิทูลก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกเขาไม่ได้พูดอะไรแต่เขาพยักหน้าเหมือนกับการให้คำยืนยันในสิ่งที่อาทิตย์คิดวิทูลค่อยๆยื่นมือออกไปข้างหน้าและชี้ไปที่ปกรณ์อาทิตย์เริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นในจิตใจภาพของปกรณ์ที่ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดท่ามกลางเงาของความผิดบาป เมื่ออาทิตย์ตื่นขึ้นเขามั่นใจว่าเขาต้องไปหาปกรณ์อีกครั้งเขาเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างปกรณ์กับการฆาตกรรมทั้งสองหลังจากการสืบสวนที่ยาวนานและการต่อสู้กับความลึกลับที่ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเขาได้หลักฐานที่ชัดเจนมากขึ้นซึ่งทำให้เขากล้าตัดสินใจที่จะเปิดเผยตัวฆาตกร ในที่สุดอาทิตย์ได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่สามารถเชื่อมโยงปกรณ์กับการฆาตกรรมเขาได้บุกไปยังบ้านของปกรณ์และนำหลักฐานที่เขาพบไปให้ตำรวจในเวลานั้นปกรณ์ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปเขาค่อยๆยอมรับความผิดของตัวเองและเผยว่าเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมสมบัติและวิทูล ปกรณ์เล่าถึงเหตุผลที่เขาทำเช่นนั้นว่าเขาต้องการปกปิดการทุจริต ในโครงการที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องและพยายามจะปิดปากทั้งสองคนไม่ให้เปิดเผยความจริงที่เขาได้กระทำเอาไว้การฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่การฆ่าเพื่อปิดปากแต่เป็นการต่อสู้เพื่อปกป้องความลับที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ เมื่อคดีนี้ได้รับการคลี่คลายอาทิตย์รู้สึกถึงความรู้สึกโล่งใจและเสียใจ ในเวลาเดียวกันเขาได้ไขคดีที่เต็มไปด้วยความมืดมนและความสับสนแต่ก็ไม่อาจลืมสิ่งที่เขาได้พบเจอในระหว่างการสืบสวนวิญญาณของสมบัติและวิทูลที่คอยช่วยเหลือเขาจากเบื้องหลังกลายเป็นสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต